สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ห้าแข้งปีศาจแดงที่แทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงแล้วนะครับในทัพปีศาจแดงซีซั่นหน้าในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างต่ำกว่ามาตรฐานที่คาดการเอาไว้เป็นอย่างมากหลังจากที่ตามสิงห์บลูเชลซีที่เป็นจ่าฝูงไปถึงเก้าคะแนนหลังเพิ่งผ่านไปแค่สิบเอ็ดนัดในพรีเมียร์ลีกโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พาปีศาจแดงนั้นจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วทีมของพวกเขาจึงได้รับการคาดหวังว่าจะสามารถท้าทายตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างจริงจังและมีสิทธิ์ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะหลังจากเมื่อพิจารณาว่าสโมสรได้นักเตะระดับโลกเข้ามาเสริมทัพหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดวารานและก็เจดอนซันโชจึงยิ่งทำให้มีความคาดหวังจากแฟนบอลและก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้คือผลงานของทีมนั้นไม่ดีเอาเสียเลยยังขาดเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของตัวเองต่างจากทีมยักษ์ใหญ่ร่วมศึกของพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้เชลซีและก็ลิเวอร์พูลจนทำให้อนาคตของโซชาตกอยู่ในความแน่นอนและก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งออกจากเก้าอี้ได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะหลังจากที่ความปราชัยต่อคู่ปรับสำคัญในลีกทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้คาบ้านของตัวเองความอัปยศอดสูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พ่ายแพ้ด้วยสกอร์แบบเละเทะ ห้าศูนย์ ต่อลิเวอร์พูลได้ถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความที่พ่ายแพ้ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ให้กับเรือใบสีฟ้าเป็นอีกหนึ่งปัญหาภายใต้การนำทัพของโซชาที่ทำให้เกิดคำถามมากมายถึงภาวะความเป็นผู้นำของเขาและความสามารถของเขาที่จะสามารถนำพาสโมสรทะยานสู่ความสำเร็จได้จริงหรือไม่แม้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงต่อโซชาในฐานะผู้จัดการทีมปีศาจแดงแต่ในอีกมุมหนึ่งนักเตะทุกคนก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อผลงานที่ย่ำแย่กว่ามาตรฐานตลอดที่ผ่านมาของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะบางรายที่มีผลงานน่าผิดหวัง อย่างไม่น่าให้อภัยนะครับและแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าโซชาจะยังนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมต่อไปสำหรับฤดูกาลหน้าหรือไม่แต่จะมีนักเตะห้ารายนั้นที่ไม่ว่าใครจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดพวกเขาก็แทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับตัวเองสำหรับฤดูกาลหน้านี่คือห้าแข้งดังกล่าวครับ แข้งรายที่หนึ่งครับดาวิดเดเคีย มือเก่าทีมชาติสเปนรายนี้สามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างไม่น่าเชื่อทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าจะเสียตำแหน่งมือหนึ่งในทวารปีศาจแดงให้กับดีนเฮนเดอร์สันไปแล้วหลายคนคิดว่าถึงขนาดว่าเขาต้องอาจย้ายออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงให้กับดีนเฮนเดอร์สันแต่ตอนนี้แม้ผลงานของทีมโดยรวมสุดย่ำแย่แต่เขาคือหนึ่งในผู้เล่นของยูไนเต็ดที่ทีมไม่สามารถขาดได้แล้วนะครับในเวลานี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโซชาตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกเมื่อไม่สามารถเรียกได้ว่าใครคือมือหนึ่งในทวารของทัพปีศาจแดงระหว่างดาวิดเดเคอากับดีนเฮนเดอร์สันแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่ามือหนึ่งตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นดาวิดเดเคอาเท่านั้นจากผลงานที่โดดเด่นและก็ช่วยเซฟให้กับทีมเนี่ยรอดพ้นจากความตายได้หลายครั้งต่อหลายครั้งในซีซั่นนี้ หากว่าเขาจะสามารถรักษาฟอร์มเก่งนี้ต่อไปได้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยยังคงเป็นฤดูกาลของเขาต่อไปอย่างแน่นอน แข้งรายที่สองครับราฟาเอล วารานปราการหลังชาวฝรั่งเศสได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาคือกองหลังคุณภาพระดับโลกเขามีความมั่นใจกับทุกจังหวะในการเล่นกับบอลสถิติเกมรับของปีศาจแดงบ่งบอกว่าชัดเจนว่าในยามที่มีเขาและไม่มีเขาอยู่ในสนามทีมมีผลงานแตกต่างกันมากแค่ไหนแม้เขาจะมีฟอร์มระดับโลกในแบบที่ไม่มีใครสงสัยแต่ในความโชคร้ายของวารานตั้งแต่ย้ายมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงนั่นก็คืออาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเขาได้สถาปนาตัวเองจนกลายเป็นกระดูกสันหลังในเกมรับของทัพปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมจะต้องส่งเขาลงในทุกๆเกมและหากว่าเจ้าตัวนั้นไม่มีอาการบาดเจ็บและก็ฟิตพอที่จะลงสนามได้และที่สำคัญครับอดีตปราการหลังจอมแกร่งของเรอัลมาดริดกำลังเข้าสู่ช่วงพีคสำหรับอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข้งรายที่สามครับบรูโน่ เฟร์นันด์ส สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มีส่วนกับทุกความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ จากสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ในแดนฝอยทองเขาคือผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่ขับเคลื่อนเกมของปีศาจแดงอย่างแท้จริงฤดูกาลที่แล้วบรูโน่ เฟร์นันด์จบในฐานะดาวซัลโวสูงสุดของทีมอีกด้วยแม้ฟอร์มของเขาในซีซั่นนี้อาจจะดรอปลงไปบ้างแต่เขาก็ยังคงเป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสและเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาลงเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแต่ก็สามารถช่วยทีมยิงประตูไปแล้วทั้งหมดสี่ลูกและแปดแอสซิสต์จากนี้ไปในอีกหลายปีเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดของปีศาจแดงอย่างแน่นอน แข้งรายที่สี่ครับมาคาร์ แรชฟอร์ดสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งมีอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เขารับการผ่าตัดที่หัวไหล่ทันทีที่จบทัวร์นาเมนต์ศึกยูโรที่ผ่านมากองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้เหมือนว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาได้อีกครั้งหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าดูน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุดคนหนึ่งของเวทีพรีเมียร์ลีกและความสามารถของเขาเมื่อยามอยู่หน้าปากประตูของคู่แข่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินต่ำได้อย่างแน่นอนครับแรชฟอร์ดตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีนั่นหมายความว่ายังมีเวลาอีกหลายปีที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นฟุตบอลรอเขาอยู่ข้างหน้าและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือเขายังมีศักยภาพเติบโตขึ้นมามากกว่านี้ในอีกหลายปีต่อจากนี้ไป แข้งรายสุดท้ายครับเมสันกรีนวูดตอนนี้นะครับกรีนวูดเองอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นนั่นหมายความว่าเขาคืออนาคตของสโมสรโดยแท้จริงซึ่งเจ้าตัวได้พิสูจน์แล้วนะครับเช่นกันว่าเขามีคุณสมบัติและความสามารถแค่ไหนที่จะเป็นบทบาทกองหน้าเบอร์เก้า ความสามารถในการจบสกอร์ของแข้งดาวรุ่งรายนี้ เป็นไปด้วยสองเท้าคือฝันร้ายของบรรดากองหลังของคู่แข่งการก้าวขึ้นมาของเขาจนเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกลูกหนังไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนใน Academy United เพราะทุกคนนั้นทราบมานานแล้วนะครับว่าเขาคงยอดเยี่ยมแค่ไหนอนาคตของกรีนวูดแน่นอนว่าคือการทำหน้าที่กองหน้าเบอร์เก้าซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรับบทบาทกองหน้าเบอร์เก้าในซีซั่นหน้า ขึ้นอยู่กับการพัฒนาของเขาในซีซั่นนี้แม้โรนัลโดจะสามารถรับบทฟอร์มเทพได้ทันทีที่ย้ายกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อพิจารณาว่าเขาจะอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นการลงสนามของเขาจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยเป็นที่ทราบวันนี้นะครับว่า ซี อาร์ เซเว่น นั้นมีสภาพร่างกายและความฟิตที่เหนือมนุษย์มนาอย่างไม่น่าเชื่อแต่คงไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะสามารถลงช่วยทีมได้ในทุกๆสามวันลุคชอและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์คือสองแข้งที่น่าเสียดายที่ไม่ถูกจัดอยู่ในรายชื่อกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะแม้ว่าทั้งสองสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับการเล่นกับทีมชาติในศึกยูโรที่ผ่านมาแต่ด้วยฟอร์มโดยรวมของทั้งสองกับสโมสรตอนนี้ต้องบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานอย่างน่าใจหายและทั้งหมดนี้คือห้าแข้งที่รับการคาดหมายว่าจะสามารถการันตีตัวจริงให้กับตัวเองได้ในซีซั่นหน้าครับ ข่าวต่อมาสื่อฟันธงโซชาจะพาแมนยูเก็บอีกสามนัดที่เหลือเดือนพฤศจิกายนนี้ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะกลับมานำทัพปีศาจแดงบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในศึกของพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้หลังช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหยุดพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือโปรแกรมลงเตะอีกสามนัดในเดือนพฤศจิกายนดังนี้ครับนัดแรกคือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนออกไปเยือนวัตฟอร์ดในศึกของพรีเมียร์ลีกนัดที่สองครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนออกไปเยือนบิยาเรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนัดที่สามครับวันที่ แปด พฤศจิกายนออกไปเยือนเชลซีในศึกของพรีเมียร์ลีกในขณะที่เว็บไซต์ของ แมนยูไนเต็ด นิวส์ ดอท คอม วิเคราะห์ผลการแข่งขันของปีศาจแดงทั้งสามเกมออกมาดังนี้ครับ นัดแรกที่พบกับวัตฟอร์ดนั้นแน่นอนว่าแมนยูต้องถูกยกให้เป็นต่อในเกมนี้ในการเยือนถิ่นบิคาเรสโรสหลังจากที่เจ้าถิ่นนั้นยังทำผลงานได้ไม่ดีครับแม้จะได้ เคลาดิโอ รานิเอรีกุนซือประสบการณ์สูงเข้ามากุมบังเหียนอยู่ก็ตามครับวัตฟอร์ดจะมีการว่าที่ต้องแก้ไขหลายจุดทั้งเกมรับและเกมรุกทำให้เชื่อกันว่าโซชานั้นไม่น่าจะพลาดในการบุกไปเก็บสามแต้มฟันธงครับว่าวัตฟอร์ดแพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์สอง นัดที่สองครับที่เป็นการพบกับบิยาเรอัลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมหนักต้องมาเยือนบิยาเรอัลก่อนยกขุนพลบุกลอนดอนในการดวลเชลซีในลีกสุดสัปดาห์หน้าในการเจอกันนัดแรกของโอลด์แทรฟฟอร์ดครับปีศาจแดงต้องเหนื่อยหนักมากกว่าจะเอาชนะเรือดำน้ำสีเหลือง สองหนึ่ง โดยที่คริสเตียโนโรนัลโดมายิงในช่วงทดเจ็บแล้วก็เกมในที่สเปนก็คงเจองานยากเหมือนเดิมครับฟันธงบิยาเรอัลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามครับพบเชลซีหลังจากเจอบิยาเรอัลแล้วนั้นเนี่ยโซชาจะต้องพาแมนยูบุกไปเยือนเชลซีทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างไรก็ตามครับปีศาจแดงมีผลงานที่ดีในเกมเจอกับสิงห์บลูเชลซีในช่วงหลังโดยแพ้แค่หนเดียวจากเก้านัดหลังสุดเป็นที่เชื่อกันว่าเกมนี้น่าจะทำได้อีกครั้งหนึ่งฟันธงครับว่าเชลซีนั้นเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ